สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของไส้ง่อนนะคะ ตัวเด่นก็มี0กับ2ตัวกันตัวรองก็คือ3กับ9นะคะ0ก็รูด0 2ก็รูด2ไปเลย เราก็มีตัวรวมไว้ให้ด้วยนะ มี60 26 15 42 24 04 1 2 2 1 6 5 4 0 4 4 2 4 1 6 5 2นะคะ3ตัวก็มี314 308 300 250 244ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ให้เนาะเพื่อนๆก็รูดเอาได้เลย ต่อไปเป็นไส้ง่อน VIP เลขมันจะไม่ต่างกันหรอกนะไส้ง่อนกับไส้ง่อน VIP เนาะตัวเด่น8กับ2เพื่อนๆก็รูดเอาได้เลย อันนี้ตัวสรุปก็มี7 1 8 2 6 0 4 2 7 8 2 2 2 8 4 6 8 0 2 1 2 8 6 2 0 6 6 7 2 7 6 3ตัวก็มี6 8 4 0 2 2 8 0 8 6 8 0 6 8 6 3 6 6ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆ3ตัวตรงๆทีเถอะเนาะ ถ้าใครติดตามคลิปของเรานะวันนี้ หุ้นของนี่คือ บ่ายก็เข้า3ตัวโต๊ดอีกวันนี้2ตัวบน2ตัวล่าง อันนี้ไส้ง่อนก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆเนาะถูก3ตัวตรงๆเด้อ วันนี้ ไส้ง่อน VIP ก็เหมือนกัน เลขมันจะคล้ายๆกันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยเฮงๆรวยๆค่ะ ฝนกำลังตกเลยตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้ โชคดีร่ำรวยค่ะสวัสดีทุกคนค่ะขอบคุณที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะ ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ